ยืนหยัดแน่วแน่ขับเคลื่อนประเทศไทยของกงล้อประวัติศาสตร์ “ยุคใหม่" อุดมการณ์คณะรวมพลังแผ่นดิน ตะวันออกลอยสูง ตะวันตกคล้อยต่ำ ตามการวินิจฉัยของสีจิ้นผิง หากเรานำสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย เช่นบทบาทของคณะรวมพลังแผ่นดินลงไปทาบ ทันใดนั้นก็จะพบกับความสัมพันธ์ระหว่างกฎเกณฑ์ ตะวันออกลอยสูง ตะวันตกคล้อยต่ำ ของโลกกับประชาชนเป็นเจ้าภาพของไทยกำลังดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน คือลอยสูงในฐานะตัวแทนแห่งอนาคตเช่นเดียวกัน จีนเป็นตัวแทนแห่งอนาคตอันรุ่งโรจน์ของสังคมโลกและมวลมนุษยชาติ ขณะที่คณะรวมพลังแผ่นดินเป็นตัวแทนอนาคตอันรุ่งโรจน์ของประเทศไทยและประชาชนชาวไทย การที่คณะรวมพลังแผ่นดินนัดชุมนุมใหญ่ในวันเสาร์ที่2สิงหาคมนี้เพื่อส่งกำลังใจคนไทยทั้งประเทศให้แก่ทหารหาญที่แนวหน้าและทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมความช่วยเหลือจากประชาชนทุกภาคส่วน ทั้งเสบียงอาหารและวัตถุปัจจัยต่างๆที่จำเป็นส่งต่อไปยังแนวหน้านับได้ว่าทำได้ดีเยี่ยมถูกจังหวะที่สุดในการแสดงออกถึงความรักชาติและความเป็นหนึ่งเดียวกันของประชาชนกับกองทัพนับเป็นจังหวะก้าวสำคัญยิ่งในการก้าวไปข้างหน้าในฐานะกลไกหลักของการขับเคลื่อนขบวนการการเมืองภาคประชาชนที่มุ่งรวมพลังคนไทยทุกฝ่ายเปลี่ยนแปลงประเทศไทยโดยประชาชนเป็นเจ้าภาพจับทางจีนสันติตั้งรพีภากรยืนหยัดแน่วแน่บนเส้นทางขับเคลื่อนของกงล้อประวัติศาสตร์ “ยุคใหม่" บทบาททางประวัติศาสตร์ของคณะรวมพลังแผ่นดินการสู้รบทางชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาได้สร้างการตื่นตัวอย่างกว้างขวางในหมู่คนไทยโดยเฉพาะการประกาศนัดชุมนุมใหญ่ของคณะรวมพลังแผ่นดินในวันเสาร์ที่2สิงหาคมนี้เพื่อส่งกำลังใจคนไทยทั้งประเทศให้แก่ทหารหาญที่แนวหน้าและทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมความช่วยเหลือจากประชาชนทุกภาคส่วนทั้งเสบียงอาหารและวัตถุปัจจัยต่างๆที่จำเป็นส่งต่อไปยังแนวหน้าบทบาทของคณะรวมพลังแผ่นดินดังกล่าวนับได้ว่าทำได้ดีเยี่ยมถูกจังหวะที่สุดในการแสดงออกถึงความรักชาติและความเป็นหนึ่งเดียวกันของประชาชนกับกองทัพนับเป็นจังหวะก้าวสำคัญยิ่งในการก้าวไปข้างหน้าในฐานะกลไกหลักของการขับเคลื่อนขบวนการการเมืองภาคประชาชนที่มุ่งรวมพลังคนไทยทุกฝ่ายเปลี่ยนแปลงประเทศไทยโดยประชาชนเป็นเจ้าภาพมองในมุมกว้างและทอดยาวยิ่งขึ้นบนเส้นทางการพัฒนาของสังคมโลก “ยุคใหม่" ที่ผู้เขียนระบุลงไปอย่างชัดเจนว่ายุคจีนนำมีกฎเกณฑ์ที่กำหนดทิศทางและลักษณะลีลาการขับเคลื่อนโดดเด่นอยู่บางประการเช่นตะวันออกลอยสูงตะวันตกคล้อยต่ำตามการวินิจฉัยของสีจิ้นผิงแล้วเราก็นำสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นบทบาทของคณะรวมพลังแผ่นดินลงไปทาบทันใดนั้นก็จะพบกับความสัมพันธ์ระหว่างกฎเกณฑ์ตะวันออกลอยสูงตะวันตกคล้อยต่ำของโลกกับประชาชนเป็นเจ้าภาพของไทยกำลังดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน คือลอยสูงในฐานะตัวแทนแห่งอนาคตเช่นเดียวกัน อีกนัยหนึ่ง จีนเป็นตัวแทนแห่งอนาคตอันรุ่งโรจน์ของสังคมโลกและมวลมนุษยชาติ ขณะที่คณะรวมพลังแผ่นดินเป็นตัวแทนอนาคตอันรุ่งโรจน์ของประเทศไทยและประชาชนชาวไทย สรุปคือ ณ ขั้นตอนการขับเคลื่อนของกงล้อประวัติศาสตร์ “ยุคใหม่"นี้ ไทยกับจีนมีจุดเชื่อมโยงไปในทิศทางเดียวกัน เกื้อกูลกัน ในระดับกฎเกณฑ์ซึ่งยากที่ใครจะทำลายได้ อธิบายในเชิงวิวัฒนาการก็คือ ประเทศจีนยิ่งเจริญรุ่งเรืองทันสมัยรอบด้าน ประเทศไทยก็จะยิ่งสามารถพัฒนาตนเองได้ดี มีความทันสมัยรอบด้านเช่นเดียวกัน อีกทั้งพรรคจีนและคณะรวมพลังแผ่นดิน มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยประชาชน ที่ถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางเช่นเดียวกัน ทำให้ความร่วมมือในด้านต่างๆของสองประเทศ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต จะสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นตลอดกระบวนการ ไขคำจีน ลี่สื่อเชอหลุน กงล้อประวัติศาสตร์